น่ากินนะ วันนี้นะคะแนนจะมาทำตามสัญญาค่ะ บอกว่าจะมาทำซุปหม่าล่าหรือว่าหมาหม่าล่าหม้อไฟเออชาบูหม่าล่าประมาณนี้ที่เขาเรียกเรียกกันนะ อันนี้เลยตัวนี้ค่ะ อันนี้เพื่อนของเฮียซื้อมาฝากจากเมืองจีนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ อันนี้ก็คือครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ที่แนนได้กินหม่าล่าหม้อไฟเนี่ย
เดี๋ยวก่อนไปทำเดี๋ยวแนนขอลองชิมเอ่อตัวนี้ก่อนนะคะ ชุบ โอ้ยต้องเอามีดอ่ะอ๋อมีที่ฉีก ชิมก่อนนะคะว่ารสชาติเป็นยังไง อืมหอมอะ รสรสชาติมันจืดๆนะไม่ไม่นั่นแต่ว่ามันก็มีรสชาติแหละถ้าเกิดว่าไปลงน้ำซุปก็จืดอีกนิดนึงเดี๋ยวเราปรุงเพิ่มก็ได้
บอกเลยคนไม่กินเนื้อกินไม่ได้เลยใช้ไขมันอย่างเดียว
เออเอออันนี้มันเป็นไขมันจากเนื้อ อ่านไม่ออกนะคะภาษาจีนแต่ว่าก็ น่าจะเดาถูก เฮียเขาเดาให้ค่ะเฮียเขามันก็มีอยู่แค่นี้ไม่มีอะไรเลยอ่ะมันมีอยู่ซองเดียวไปไปเดี๋ยวเราไปผัดเครื่องกันต้มน้ำซุปเอาไว้แล้วล่ะเดี๋ยวไปดูน้ำซุปกันก่อน
ใส่น้ำมันพืชไปนิดนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะเพราะว่าด้วยน้ำพริกของเขาก็จะมีน้ำมันพืชอยู่แล้วเนาะก็จะมีน้ำมันจากเอ่อ อะไรนะวัวเหรอ ประมาณนั้น ใส่เข้าไปเลย อันนี้นันจะใส่ไปหมดซองเลยนะคะ โอ้ย หืมกินชุน <coughs> เครื่องที่เราจะมาใส่เพิ่มนี่เราจะใส่ไปไหมเนี่ย อันนี้มันก็ฉุนแล้ว ใส่ไปก็ได้มั้งหรือไงดี ใส่ไปก็ได้ อันนี้แนนใช้ไฟแบบไม่ไม่แรงมากนะคะ กลางๆ เพราะว่าเดี๋ยวจะไหม้ นี่ค่ะ เราก็จะเพิ่มความฉุนให้กับหม่าล่าของเราไปอีกค่ะ ก็จะมี เอ่อมีโป่ยกักมีอบเชยเนาะ อันนี้โป่ยกักอบเชย เม็ดผักชี เห็นไหมเอ่ย แล้วก็ลูกกระวานนะคะ เดี๋ยวแนนจะใส่เข้าไปด้วย แล้วก็มีพริกไทยดำด้วย อ๋อ มีพริกไทยดำด้วย เขาให้ใส่น้ำไปเท่าไหร่นะเฮียหนึ่งซองอ่ะ
เก้าร้อย
เก้าร้อยใช่ไหม ลิตรหนึ่งเลยเลยได้ไหม
ขูดทั้งหมดเนี่ยเนาะ
เดี๋ยวอันนี้ต้องกรอกน้ำ
เอาช้อนตักใส่มันร้อนได้ละลาย
เออ เออโอ้ หุยหอมอ่ะ มันต้องอร่อยแน่ๆเลย เราก็จะใส่น้ำซุปเข้าไปเลยค่ะ น้ำซุปวันนี้แนนใช้เอ่อเป็นน้ำซุปไก่ผสมกับกระดูกหมูนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่กระดูกหมูเข้าไปด้วย มันมันมันตรงแบบว่ามันแทะกระดูกหมูนี่แหละ สีเข้มน่ากินมากเลย คือแบบมันไม่ต้องมีน้ำจิ้มก็ได้นะเนี่ยสูตรเนี้ย อือหือกลิ่นเนื้อเลย อ่ะชิมสิ
ไม่ต้องก็ได้
อืม คือมันไม่ต้องมีน้ำจิ้มอ่ะ อันนี้เขาปรุงรสมาแล้วแหละ อร่อยเลยอ่ะ
สั่งตรงมาจากกวางโจว
ที่ไหนนะ ซื้อมาฝากจากไหนนะ
กวางโจว
เหรอ ไปค่ะ พร้อมกินแล้วค่ะ
โอ้ยนี่ดูผักของเราสิ ว้าว
วัตถุดิบที่จะลงไปในหม้ออันนี้นะ นี้เลยค่ะ อันนี้เป็นปลาหมึกค่ะ อันนี้เรียกปลาหมึกอะไรนะ ปลาหมึกสาย ใช่ไหม นะ ปลาหมึกสาย มีหมู มีไก่ค่ะ อันนี้แนนเน้นหมูค่ะ แล้วก็ผัก ผักก็มี อันนี้เป็นฟักทองอ่อนนะคะ เป็นฟักทองอ่อน แล้วก็รากบัว เห็ดหอม แล้วก็เป็นเห็ดนางฟ้า อันนี้เป็นเอ่อ ถั่วงอก แล้วก็มีคะน้าด้วย อันนี้เป็นคะน้าฮ่องกง มีข้าวโพดอ่อนค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็มาดูตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นก็ อันนี้เป็นปลาเส้น มีไข่ต้มด้วย แล้วก็เป็นหมูสไลด์นะคะ มาแล้ว ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ้าว เปิดแก๊สเลย เปิดแก๊สเลย ชุบชุบชุบ ว้าว เดือดทันที มากินกันค่ะ โอ้ น่ากินนะ เดี๋ยวเราจะเอาถั่วงอกใส่เข้าไปก่อนนะคะ ใส่ผักเข้าไปเลยค่ะในหม้อ อันนี้ต้องฉีกไหมอะเห็ดอะ
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วเหรอ
ผักค่อยๆผักค่อยๆใส่
โอเค โอเค นี่เราก็จะแบบ เรียงเรียงเรียง จะกินอะไรก็ใส่เข้าไป เอาหมูมา นี่คะน้ายังไม่ได้ใส่อ่ะ เดี๋ยวดิ มาช่วยกัน อันนี้เป็นลูกชิ้นนะคะ เฮียพงนึกได้ว่ามีอยู่ในตู้เย็น โอ้ยมันแข็งอะใส่ได้เลยเหรอ
ใส่เลย
แข็งนี้เลยนะ
อืม
ใส่หมดเลยไหม
อืม
อ่ะจอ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 
นี่เลย รากบัวใส่ไปยัง
ใส่ไปแล้ว
พอแล้วแล้วค่อยๆใส่ค่อยๆใส่ค่อยๆกิน
จะถ่ายรูปแบบ ไม้เต็มหม้ออะไรอย่างนี้
อืม
เฮ้ยดูดิ เฮ้ยลวกแป๊บเดียวอ่ะ น่ากินอ่ะ ไข่ต้ม ใส่เห็ดหอมไป ดูดูดิ เฮ้ย สวยงามมาก น่ากินด้วย ชุบชุบชุบ
ใจเย็นเนาะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันน้ำไม่เดือด
จ้า มันเดือดแล้ว
ฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่ซอสไง เอาน้ำมันงามาเรื่องค่ะ ขอโทษทีพูดผิด ซอส
นี่ทำไปอย่างผัดไข่ให้เจ๊
แต่ใบเหลียงอะมันอันนี้ก็ อ่อน
อืม
อืมปลาหมึกหาย
ไม่เอา
ปลาหมึกหายอะอ๋ออยู่นี่ มาลอง จิ้มซอสงาดูนะ
วางร้อน
อืม อ๋อ เอาผักบ้าง บ้านเรามีตะกร้อไหมอ่ะ
นี่แหละ
ฮะ
มันไงครับ อืมซุปน้ำมันดีจริงๆอืม
อร่อยใช่ไหม หอมอ่ะ มีพริกหม่าล่าอีกไหมอ่ะ ที่เป็นพริกอ่ะ
ไม่บอกให้ไว้หมดแล้ว
ฮะเหรอ รากบัวหมดแล้วเหรอ
อืม
ไม่กินหมดเหรอ
ยังใส่มาในเนี้ย
มันสุกยัง
สุกมาก
รากบัวมันกินดิบได้ไหม
ไม่ได้
น่าจะเป็นรสเนื้อไม่ไม่น่าจะเป็นไขมันจากวัวรสเนื้อป่ะ
ใช้ไขมันจากวัว
เหรอ
อืม
อืม เพราะอะไร ดีนะวันนี้อากาศที่บ้านไม่ร้อนอะ ถ้าเกิดร้อนนะ คงจะแบบเหงื่อท่วมตัวมากกว่านี้
น้ำซุปรสชาติพอดีอ่ะ
ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยอะ
ไม่ต้องปรุงเพิ่ม
พอดีเป๊ะไม่ต้องปรุงเพิ่ม ก็น้ำก็อยู่ประมาณหนึ่งลิตรได้เนาะเป็นรสชาติที่แบบโอเค
เดี๋ยวเราเรายังติดยังไม่ได้จัดไอ้ ปาร์ตี้ข้าวซอยนะ
อืม
เป็นร้อยไปสืบรอยอยู่ปาร์ตี้ข้าวซอย
ไม่มา
ไม่ว่างอ่ะดิ